มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตงตงไม่ติด เรียกสาลี่ว่าแฟน รับเข้าทางแม่ เปย์แบรนด์เนมให้ในวันเกิด หลังจากหนุ่มตงตงเปิดตัวรักครั้งใหม่กับสาลี่เดอะสตาร์ดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่จะลงตัวไปหมดนะคะ ทั้งชีวิตรักแล้วก็ฝั่งครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ อย่างเช่นในวันเกิดของแม่แฟนนะคะ ตงตงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็ตั้งใจเขียนการ์ดให้เป็นของขวัญด้วย ล่าสุดนะคะ วันที่ สิบ มิถุนายน ตงตงหรือว่าตงตงเดอะสตาร์มาร่วมงานปฐมทัศน์ละครเวที ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัล ณ โรงละครเมืองไทยรัชดาเธียเตอร์ ได้คุยเรื่องสถานะไปบ้างหรือยัง จริงๆเราเองก็มีคุยกันไว้ เราอยู่ในสายตาพ่อแม่แบบนี้ก็โอเคแล้ว รับว่าเราศึกษากันแบบนี้เรื่อยๆนะ วันนี้มันพร้อมจริงๆ เราค่อยอันนี้กับมัน แต่ถ้าเกิดเรียกแฟนก็ไม่ติดใช่ไหม จริงๆผมก็ไม่ติดครับ ทุกคนเห็นแบบไหนก็เรียกได้ครับ ล่าสุดซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แม่แฟน จริงๆแล้วผมไม่ได้เรียกว่าเปย์นะครับ มันคือความตั้งใจ เขาว่าอย่างไรบ้างหลังเราให้ของขวัญวันเกิด จริงๆเขาก็ดีใจครับ และเขาไม่ได้หวังอะไรเลย ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็ไม่หวังอะไรในเทศกาลต่างๆ หลายคนเห็นข้อความรู้สึกว่าเป็นข้อความที่จริงใจ ข้อความนั้นเป็นอย่างไร จริงๆแล้วข้อความนั้นผมเขียนก่อนที่จะมอบของขวัญให้เป็นการ์ดอวยพร ในตัวของคุณแม่ของน้อง เขาชอบเก็บอะไรที่เป็นความทรงจำ เขาเก็บมาตลอดไม่ว่าตอนเด็กๆ เขาไม่เคยที่จะไม่เก็บของเลย เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของผมแล้วก็น้องด้วย เราก็เลยได้มีโอกาสได้เขียนกันแล้วก็มอบให้น้อง เพื่อเอาไปมอบให้กับคุณแม่ กระเป๋าใบนี้คุณแม่อยากได้หรือว่าอยากจะมอบให้ จริงๆผมกับน้องเราไปเลือกด้วยกันครับ เป็นของขวัญที่ได้ร่วมกันกับสาลี่หรือว่าเป็นของเราคนเดียวจริงๆร่วมด้วยครับ ตงตงไม่ติดเรียกสาลี่ว่าแฟน รับเข้าทางแม่ เปย์แบรนด์เนมให้ในวันเกิด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ